โอเคครับผมสวัสดี สวัสดี ครับผม สวัสดีครับผมก็พบกับดนมิสเตอร์ดนเหมือนเดิมครับผมนี่ครับ เปลี่ยน จากพักจากการตกปลาบ้างครับผมเพราะว่าซื้อมานานแล้วตั้งแต่บุญบั้งไฟประมาณเดือนกว่าๆมั้ง <laughs> นี่ครับ ก็บั้งไฟเขาเรียกบั้งไฟโบกนะครับภาษาลาวนะครับผมนี่ก็ทำมาแล้วนี่ อันนี้คือประมาณ เก้าบั้งนะครับผมผมซื้อมาประมาณร้อยหนึ่งตอนนั้นบั้งละสิบบาท ก็ไม่มีเวลาทำ <laughs> มีแต่เวลาตกปลาครับผม นี่ก็ได้มา ก็เรียกซื้อมา สิบ ซื้อมาสิบอันนะครับหนึ่งร้อยบาทก็นี่ครับ ก็ที่เราจะได้มานะครับจะเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทนะครับผมเราจะได้อะไรบ้างครับอันดับแรกครับหนึ่งครับผม บั้งไฟนะครับผมบั้งไฟก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมเนี่ยให้ยางมาสองเส้น แล้วก็ เขาเรียกอะไรกราบกล้วยนะครับกราบกล้วยกราบกราบกราบแหละกราบกล้วยนะครับผมกราบกล้วยนี่จะประมาณ ให้มาประมาณสองแผ่นนะครับโดยประมาณนะ นี่ดูดูตัวนี้ดีกว่าตัวนี้เป็น นี่ครับผมให้มาประมาณสองแผ่นนะครับผมเนี่ย แผ่นแรกจะห่อในนะครับแผ่นสองจะห่อนอกครับผมแล้วก็ ดินประสิวนะครับ ดินประสิวจะให้มาเนี่ยครับ ห่อกระดาษทิชชู่มาประมาณถ้าแถวบ้านผมก็จะเรียกตวงสองช้อนประมาณเนี้ย สองช้อนช้อนกินข้าวนะครับประมาณสองช้อนตวงกันตวงตักก็ประมาณเนี้ยสองช้อน สองช้อนก็ถือว่าโอเคครับผม ก็เขาได้กำไรไม่มากหรอกดูจากเชิงแล้ว แล้วก็นี่ครับ สามก็คือหางครับผม หางนี่จะเป็นเขาเรียกอะไรต้นธูปภาษาไทยมั้ง ต้นธูปอะครับผมดอกธูปที่มันแก่แก่ปุ๊บแล้วเขาก็ตัดมามาตากให้มันแห้งนะครับดอกธูปอะครับต้นธูปอะที่คล้ายๆต้นกกอยู่ในน้ำนะครับผมเนี่ยครับมันจะเป็นคล้ายๆต้นกกในน้ำมันจะเป็นต้นธูปครับอันนี้ดอกมันดอกมันก็จะอยู่ปลายๆเนี่ยครับพอตัดดอกทิ้งแล้วก็ โคนมันนี่ครับ ก็ประมาณเนี้ยเขาให้มาก็ สิบอันเหมือนกันครับผมก็บั้งสิบบั้งหางสิบหางครับผม ก็จะได้มาประมาณนี้ เดี๋ยวมาทำกันครับผม เอามาจุดเล่นหน่อยเสียดายของไม่ใช่อะไรหรอกถ้าไม่ทำตอนนี้ก็คือจบแล้วไม่มีเวลาทำแล้ว <laughs> เดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมเดี๋ยวขี้เกียจครับผมเอามาเล่นบั้งไฟกันหน่อยครับผมนี่ครับ เราก็จะ เคลียน ก็รีดให้มันได้ประมาณนี้ครับผมยังไม่รีดนะครับผมนี่คือเรียกพันครับ พันให้บั้งมันประมาณนี้เดี๋ยวไปดูกันครับผมนี่ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ โอ้ยเจ็บ ทับมือ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู วิธีการทำนะจ๊ะ โอ้ นี่ครับวิธีการทำของเรานะโอ้ แม่ง นี่ครับวิธีการทำของเรานะครับผมโอ้ยเจ้ยหล่นไปแล้ว <laughs> นี่ครับผมวิธีการทำนะครับเราก็ตัวนี้ผมจะ อืม <laughs> อันนี้เราจะ เราไปหาเพิ่มมานะครับผมนี่ครับแล้วก็พัน ห่อเข้าไปก่อนนะครับเผื่อเข้าไปประมาณสักเซนหนึ่ง ห่อเข้าไปปุ๊บ พันนะครับ
กินข้าว
พันนี่นะครับปุ๊บสองรอบดูครับความหนาของมัน ถ้าหนาได้ที่ก็โอเคครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
กินข้าว
แป๊บนึงแป๊บนึง
แต่เขาตัว
แป๊บนึงแป๊บนึง โอ
กินข้าวอ่ะ
เค เอาละ ในการ
เอาหมูปิ้งเมื่อไหร่บอก โตบอก
นี่ครับอันนี้คือกราฟที่เขาแถมมาพัน
มาเรากินต้มยำนี่เขาจะต้มยำนี่นะ ฝีมือฉันทำต้มยำมากิน
นี่ครับ ก็ดูครับนี่เห็นไหมมันให้มันหนาหน่อยถ้ามันบางก็หาตัดเพิ่มเอาครับ มาพันให้มันหนาหน่อยนะครับนี่ก็ตะปู ต้องใส่ตะปูด้วยนะครับผมจะใส่ตะปูไอ้ถ้าผมซื้อมาบ้างก็สิบบาทผมจะใส่สาม ถ้าถ้าไปซื้อตะปูเขาเรียกจะสามจอยนะครับผมก็ซื้อสามจอยครับมาแทงแทงให้มันกลางครับ จอยครับภาษาไทยก็เรียกสามผอมมั้ง นี่ครับแทงให้มันตรงกลางของ อันนี้นะเพื่ออะไรเขาเรียกอะไรเพื่ออย่าให้บั้งไฟมันแตกนะครับผม มันแตกเพราะยังไงเพราะว่าถ้าเราไม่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 ใส่ตะปูเข้าไปนะครับแล้วเราพันมันจะหด แล้วมันจะเวลาจุดไปปุ๊บมันจะหดรูเล็กกว่าเดิมนะครับผมเพราะเรายางเงี้ยพัน เวลาจุดไปปุ๊บใช่ไหมตรงนี้มันจะหดลงไปปุ๊บหดลงไปแล้วมันจะเล็กมากแล้วมันจะทำให้แตกนะครับแต่ถ้าเราเจาะใส่ตะปูเข้าไปปุ๊บ หดลงไปปุ๊บแต่ตะปูเราบังคับตะปูพันไว้ปุ๊บมันจะหดลงไปปุ๊บมันจะเหลือรูให้วิ่งต่อนะครับ บั้งไฟมันจะไม่แตกนะ นี่ก็ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ พันยางนะครับตัวนี้จะเป็นพันยางเหลืองดีกว่า โอเค ตัวนี้น่าจะได้ เดี๋ยวเลือกยางก่อนแป๊บนึง โอเค นี่ครับ แล้วก็ เราเตรียมมาสองเส้นก่อนนะครับ จังหวะแรกเตรียมสองเส้นสองเส้นปุ๊บ แล้วก็ คล้องด้วยหนึ่งเส้นนะครับ ย้ำว่าทำซื้อบั้งไฟสิบบาทมาทำนะครับผม นี่ สูตรผมก็จะประมาณเนี้ย นี่ ร้อยเข้าไปแล้วก็พันนะครับผม พันแบบแน่นๆนะครับ ก้นมัน พันแบบแน่นๆเลย กะว่า ไม่ขึ้นแตกอย่างเดียว พันไปสักให้มัน โอเค สักสองสามทบนะครับผม พันตูสักสองสามทบ โอเค พอสามทบเสร็จนะครับผม ก็ อุ้ยเดี๋ยวสักหน่อยดิ นี่ พอสามทบเสร็จ สี่ประมาณสี่ตัวนี้ สี่ทบแล้ว แล้วก็พันขึ้นนะครับผม พันไล่มาเรื่อยๆนี่ นี่เห็นไหม พันไล่ขึ้นมานะครับ ไล่พอพันประมาณสี่ทบ ยางสองเส้นพันสี่ทบนะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นมา นี่แล้วก็ลอยยางไว้ ธรรมดาต้องต่อไว้เลยนะครับผม แต่ขี้เกียจ นี่ ก็พันครับ ปั๊บ ไม่ค่อยช่ำก็ซื้อมาสัก สิบยี่สิบบาทลองทำดูครับ งานปราณีต นี่นะ ถ้าพันปุ๊บมันจะขึ้นมาประมาณนี้ พันไปเรื่อยๆครับ คล้องยางไว้เลย ต่อไว้สักสี่เส้นครับ นี่ก็พันไปเรื่อยๆ ปั๊บ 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 พันแป๊บเดียวครับจะเสร็จแล้ว คนไม่ช่ำก็จะใช้เวลานานครับ บั้งหนึ่งก็อยู่ประมาณสัก สิบนาทีถึงยี่สิบนาที ถ้าคนไม่ช่ำนะครับผม แต่ผมก็ประมาณห้านาทีครับเสร็จแล้ว ก็พันครับ ปั๊บ ปั๊บ บั้งหนึ่งนะครับ นี่พันไป พันไปครับ พันไป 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 อันนี้เร่งหน่อยนะครับ รีบให้มันเสร็จ ก็จะเสร็จแล้ว อ๋อ ยาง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  ใกล้จะเสร็จแล้ว นี่ก็พันไป คล้องยางไปอีกครับ ยางใช้ประมาณสัก ยี่สิบเส้นนะ ต่อบั้ง โดยประมาณ นี่ครับก็พัน ปั๊บ ส่วน ถ้ามือใหม่หัดพันนะครับ เขาจะปราณีตหน่อยก็จะพันแบบนี้ ปราณีตหน่อยนะครับก็พันแบบนี้หมุนหมุนบ้างเอา นี่ครับหมุนบ้างเอานี่คือปราณีตสุดๆเลยหมุนบ้างเอานี่คือนานมาก กว่าจะเสร็จครับผมถ้าหมุนบ้างนี่ใช้เวลานานครับแต่สวยครับ เนี่ยหมุนอย่างงี้แต่ของผมไม่หมุนแล้วครับอย่างนี้เลย นี่ก็จับมือตรงนี้จับไม่ไหวแล้วมันใกล้จะสุดแล้ว เนี่ยดูครับ มันใกล้จะสุดแล้วแล้วก็พันเงี้ย ไปเรื่อยๆอีกไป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  น่าจะประมาณอีกเส้นหนึ่งหรือสองเส้น เส้นหนึ่ง พันไป ไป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 โอเคอีกเส้นหนึ่งครับจริงๆด้วย อันนี้จะเป็นบั้งเหลืองบั้งเดียวทำโชว์ครับบั้งเหลือง พันปั๊บปั๊บพอจะจบนะครับผม เดี๋ยวมาดูวิธีการจบกันเดี๋ยวนะก็จะจบแล้วโอเค นี่ครับ จะส่องเข้าไปเห็นข้างในนะครับจะส่องเห็นไปสีขาวนะครับข้างใน เรากดดูครับนี่ครับกดดูกดดูครับมันจะอยู่ประมาณเนี้ยเห็นไหม เล็บหนึ่งเนี่ยครับกดกดกดไปปุ๊บพอมันพ้นตรงนี้ไปปุ๊บเห็นไหมมันจะกดลงแล้วก็กดดูครับมันจะแข็งช่วงไหน เราก็พันไปใกล้ตรงที่แข็งไม่ต้องมากนะครับเผื่อไว้สัก ครึ่งเซนก็ได้ครับนี่ของผมหมดแล้วนะหมดที่แข็งแล้วครับนี่ก็กดกดกดไปปุ๊บมันหมดที่แข็งละ แล้วก็พันจบเลยครับ อืม พันจบคือทำยางไว้สองเส้นนะครับเอาแต่เอาเส้นเดียวนะครับพัน พันตรงหัวมัน พันจนยางมันตึงนะครับ นี่ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับฝังตะปู นี่เดี๋ยวมาดู อีกวิธีหนึ่งครับแล้วก็รีดครับบั้งไฟนี่ต้องรีดนะครับบั้งไฟนี้เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งหาที่รีดก่อน
ไว้ฮะทีนี้ชีวิตเขาบอก
แต่ที่รีดนั่น นี่คือเบิร์ดที่เราอะไร นี่ครับ นี่นี่นี่วิธีการรีดนะ แล้วก็เอาเนี่ยครับ นอนลงในพื้น พื้นอะไรก็ได้ครับ แต่อย่าพื้นปูนนะครับ พื้นปูนยางขาด เอาพื้นพลาสติกเนี่ยครับ พื้นพลาสติกหรือพื้นไม้ก็ได้ครับผม แต่ถ้าเอาพื้นยางไอ้พื้นปูนขาดนะครับผม พื้นกระเบื้องก็ได้ครับ นี่ครับ แล้วก็เอาไม้นะครับ ประมาณหน้าสามสี่ก็ได้ หน้าสามก็ได้ครับ หน้าสี่ประมาณหน้าสี่หน้าห้านะครับ กดลงไป แล้วก็เอาทั้งตัวครับ โน้มกด แล้วก็ค่อยรีดดูก่อน จังหวะแรกนะครับ รีดดูสักรอบนึงก่อน โอเค เห็นไหม บั้งไฟมันจะเริ่มกลมแล้วตรง นี่จะทิ้งน้ำหนักก่อน หาเหลี่ยมทิ้งน้ำหนัก ต้องใช้ทั้งตัวครับ ต้องใช้ทั้งตัว โอ้ นี่ โอ้ย โอเค นี่พี่ก่อน รีดจนกว่ามันจะดูว่ากลมนะครับ จนแบบลื่นนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็เริ่มละ ใช้ได้ละ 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 โอเค ดูจากสภาพแล้ว <laughs> น่าจะกลมน้อยอ่ะ <laughs> เนาะ รีดกับรีดไป รีดไป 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 รีด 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 เออ อืม วางไป รีดแล้วก็เล็งครับ เห็นไหม กลมเดี้ย กลมเดี้ยเลย กลมเดี้ยเลย อืม สวยนะบางนี้ ก้นพอดี อะไรพอดีมาเลย เดี๋ยวรีดสักหน่อยให้มันกลมโอเค ใกล้จะได้ละ ความกลมน่าจะเริ่มได้ละ โอเค โอ้โห นี่ไหม ตอนแรกกิ้งกลุ้งนี้ลื่นเหมือนล้อรถเลย เดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึง หัวไม่ได้ หัวไม่ได้แล้วก็รีดเอา หัวไม่ได้แล้วก็รีดเอา อย่างนิดหน่อย โอเค ถ้าเรารีดตรงนะ ดินประสิวมันจะแรงมากเห็นไหม มันงอ อะไรวะเนี่ย โอเค ตรงเดียวได้ไหมครับนี่ครับ นี่เราทำประมาณนี้เห็นไหม ตรงแล้วแน่นมากนะครับ บอกเลยโคตรแข็งครับ แน่นมากแน่นแบบเห็นไหมตอนแรกเราเท่านิ้วโป้รีดไปรีดมาเห็นไหม เหลือเท่านิ้วชี้นิ้วก้อยก็ยังเกือบเท่าครับมันลดลงไปแรงมากคือมันบีบแน่นเหมือน บั้งไฟที่อัดอยู่ในบั้งท่อ พี วี ซี เลยครับนี่ วิธีการต่อไปนะครับผมแล้วก็ตัด ตัดตรงตรง อันนี้มันครับ ตัดให้มันเห็นสีขาวๆนะครับแล้วก็ค่อยๆเล็ม ธรรมดาก็ใช้มีดก็ได้ครับ มีดไม่มีกรรไกรก็ได้อะ นี่เห็นไหม ทำยากครับผม <laughs> นี่ เห็นไหมมันหดลงไปเหลือเล็กนิดเดียว นี่ครับ ก็นี่คือที่จุดนะครับเราต้องถอดตะปูออกก่อนก่อนจุดนี่ ตัดหัวให้มันโผล่ครับประมาณนี้ เพราะว่าเราต้อง สูดระเบิดหัวอีก <laughs> นี่ครับเดี๋ยวค่อยมาเตรียมบั้งเตรียมโบกกันครับผม